Nope. Nope. Nope.
โอ้ เออ โอ้ มันแบบมันกล้าหลอกไฟพี่นะ ไอ้หมอเนี่ย
มีลูก
โอ้ เฉียดฉิวไปเลย โอ้ my fucking god โอ้จักรีอะฮิฮิ เอาจักรูจักรู โอ้แกไม่มีวันตามฉันเจอ เพราะว่าฉันอ่ะมัน number one ของที่นี่
หลุดแล้วไง
ยัง
อ๋อ
อุ้ย โอเค ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Intro Mac Thomas อาจิกรูเบบี้ฮิฮิ สวรุมกระจุมกระพรังงำกระทุยกระชิกระกระชิกะออก
ไม่ออก
โอ้
ไม่รู้พี่เหรอ
โอ้โอ้ โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วยผมกินกล้วยอยู่บนราคา
เฟดไปแล้ว
เฮ้ยหลุดว่ะ เย็ดเค
เฮ้ย หลุดหรือเฟดดูดีนะ
โอเคโอเค โอ้ my fucking god ถามจริงเหอะ มันจะไม่ปล่อยพี่จริงๆว่ะไอหมอเนี่ย มันจะเอากูจนตลอดรอดฝั่งเลยใช่ไหม กูถามมึงจริงๆเถอะ อย่าให้กูต้องใช้วิชาเขมวตำปรุชเขมวตำปรัช
แต่เครื่องเดินไวอยู่นะ
อุ้ย อุ้ย เกือบโดนไอ้ดัง
อะไร
เกือบโดนฟันเนี่ยดิ เพราะว่าพี่โดนขมิวตำปรุชขมิวตำปราช ปล่อยกูไปสักทีเถอะถือว่ากูขอละ
ไปกันเสร็จแล้วเรือลากมันก็ อย่าเลิกเครื่องชุบด้วยดิ เอา
ลุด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 พี่ลุดพี่ลุด
เชื่อแล้วล่ะมาหาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โนมา
ขมิวสัมตริวขบรุงขบรุงจุงคุ้งโซรุมกระจุงกระพลังงำ
หลุดแล้ว หลุดจริงไม่ได้หรอก
โอเคพี่เชื่อ
อ่ะไปหาพี่เหรอ
ใช่
<laughs> เฮ้ยมันกลับมาเครื่องเนี่ยมันไม่ยอมให้ปั้นว่ะ
อ้าวไอ้หมอเนี่ย
มันเครื่องว่ะ
ไอ้คิวสวรุงกระจุงกระพลังงำกระทุยสิกสกระกะอัก
ดูก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้ สวย ติดเนาะ เออมันคุมเครื่องด้วยว่ะ หิวหน่อยดิหิวหน่อย
เราต้องปั่นเครื่องอื่นซะแล้ว
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
อะไรอะไรขมิวตัมปรุชขมิวตัมปราชขมิวตัมปรุชกระสุมกระสุมตรัสผิวสั่งปริวครุงกระบรุงจุงคือโสรุงกระจุงกระพรังงำเออ แม่งเอ้ยหลอกว่าจะเฟดแต่ก็ไม่เฟดปะคาเนี่ย มันหลอกพี่วะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม เออ
เอาเข้าใหม่เลย
เอานี่พวกเจ้าทั้งสามคนไม่มีฮิวกันหรือ
ไม่มี
ให้ตายเถอะกูถึงว่าแล้วทำไมปล่อยให้ตัวเองเจ็บ ดังอยู่ไหนตอนนี้
ในโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
ไหน
อ๋อข้างในโอเคเฮ้ยเฮียโมลิ
พี่
โอ้ชิบหายแล้วไง โอ้ยกูจอกจูกรอดมาได้เนี่ยเป็น บุญเป็นกุศลอย่างสูง
คิดมาก โอลีเขียว
อ๋อ อ๋อแล้วทำไมเพื่อนถึงโดนวะ แล้วดังอยู่ไหนตอนนี้ ฮัลโหลน้อง
เออมีคนนึง
แล้วทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเจ็บวะทั้งสองคนเลย นี่
หนีไม่ได้มันมาต้องรีบเฮ้ย แทงหน่อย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 ทีนึง
โอเค พี่เดินตามตูดมันอยู่
โอ้ยโอ้โหไม่
เอ้าพี่ตก พี่ตกพี่ตก <laughs> มันโดนพี่72วะดัง <laughs> 72รัว โอ้ยมันโดนกู 72 รัวๆเลย
โดนระวังเว้ย
โอ้ยฆาตกรอะไรมันคือสีเดืออะไรขนาดนี้
เฮ้ยมีท่อเฮ้ย มีกุญแจ
<laughs> โอ้ ฆาตกรอย่างกูถามจริง
อย่าไปว่าเขา
<laughs> ดังอยู่ไหนเนี่ย
บ้านเล็ก
อุ้ย
หาประตูอยู่
มันเจอพี่จนได้ ช่วยพี่ด้วย ช่วยพี่ด้วยน้องชาย
รอไว้เปิดตัว ประตูอยู่ประตูอยู่ ประตูอยู่ตรงหลังบ้านเล็กบ้าน
มันจะมาเอาพี่มันจะมาเอาพี่ แล้วประตูทางออกมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยประตูทางออกอยู่ไหนวะเฮ้ย
ลำเล็กลำเล็กลำเล็กมีนี่นึง
พี่อยู่ในโรงเรียนเราต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ออกมาก็ออกมาทางข้างหลังอ่ะวิ่งเลี้ยวขวาออกมาทางข้างหน้าวิ่งเลี้ยวซ้าย
ออกมาทางข้างหน้าวิ่งเลี้ยวซ้าย ทางข้างหลังวิ่งเลี้ยวขวา
เอ้ยตรงมาเลยก็ได้พี่ไหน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 
อยู่ห้องใต้ดินในโรงเรียน
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค ถ้าออกทางข้างหลังไปฝั่งขวา
ทีมงานกำลังไปรับทีมงานกำลังไปรับ
แกกำลังเจ็บแกจะมารับฉันได้ยังไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อโอเครู้เรื่องจริงด้วยจริงด้วยโอเค เจอแล้วดังออกได้ออกได้อ้าวแล้วน้องกูอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละประเด็น
มึงเป็นคนบอกทางกูแท้ๆ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ดังอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปแทงให้อยู่ไหนอยู่ไหน
ออกเร็วเร็วเลยออกเร็วเจ็บตัวแล้ว
ไม่เอาไม่เอา อยู่ไหนเดี๋ยวไปแทงให้ โอ้แทงไม่ได้แล้วว่ะ
ออกเร็วเร็วเร็วออกเร็ว
เอาแล้วไงชิบหายแล้วน้องกู
เฮ้ยสายแข็ง
สายแข็งอย่างนั้นเหรอ ไหนฉันขอดูแกหน่อยละกัน
ขี้ขี้ ของแค่นี้
แกจะได้ฮาร์ดออกอย่างนั้นเหรอ
ฟิว
<laughs> แจ๋ว ไม่ถึงก็ช็อตเลย